สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเองจะดูดวงให้กับชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ในช่วงของเดือนมีนาคมนะครับจะเป็นเรื่องของการเงินการงานและก็สภาวะรอบตัวสำหรับชาวสิงห์เนาะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า หรือ boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ร้ายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ร้ายเนาะแล้วก็ไพ่นะครับอาจจะมีตรงหรือไม่ตรงกับตัวคุณบ้างนะครับถ้าตรงก็อย่าลืมพิมพ์รับคำพยากรณ์ข้างล่างนะครับแต่ถ้าเกิดยังไม่ใช่ไม่ตรงนะครับอาจจะยังไม่ใช่ดวงของคุณนะเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับไพ่ใบแรกนะครับพลังงานของตัวคุณเองได้เป็นไพ่คิงถือดาบ The Empress แล้วก็เป็นไพ่ราชินีถือไม้ The Moon นะครับไพ่สุดท้ายนะครับแถวบนได้เป็นไพ่ Two of Pentacles เนาะ ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วนะครับสำหรับแถวบนเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ไพ่ของคุณนะครับมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีตัวเองนะครับสำหรับตัวคุณเองมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานถึงแม้บางทีอาจจะยังไม่ได้ถึงกับขั้นสูงสุดแต่เดี๋ยวเรามาดูกันเปิดเพิ่มอีกนะครับในข้างล่างเดี๋ยวเรามาดูเพิ่มนะครับว่าจะมีการต่อยอดการพัฒนาถึงขั้นขีดสุดได้ไหมแต่ในช่วงของเดือนนี้โอเคยังมีโอกาสเติบโตพัฒนาที่ดีและยังมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนกับในเรื่องของการงานนะครับและมีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังบางสิ่งบางอย่างมากขึ้นนะครับกับในเรื่องของสิ่งต่างๆรอบตัวของตัวคุณเองในช่วงของเดือนนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกในเรื่องของความวิตกความกังวลเข้ามาบ้างกับในเรื่องของจิตสำนึกนะครับในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของอารมณ์สิ่งต่างๆอาจจะมีความรู้สึกที่แบบ เนกาทีฟเล็กน้อยในเรื่องของการคิดการทำเพราะว่าเราอาจจะมีความรู้สึกที่เหนื่อยนะครับอาจจะต้องแบกภาระหน่อยๆกับในเรื่องของการงานหรืออาจจะต้องจัดการต้องวุ่นวายสิ่งต่างๆรอบตัวมากขึ้นมาจะทำให้ชาวสิงห์แล้วก็ลัคนาสิงห์อาจจะมีความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนกับน้อยๆหรือมีความรู้สึกวิตกกังวลนะครับกับบางสิ่งรอบข้างอะไรประมาณนี้ก็อาจจะต้องใช้เวลากับการปรับสมดุลตัวเราเองให้มากขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงแต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยถือว่าเราอาจจะพยายามสมดุลแล้วก็ balance นะครับแล้วทุกอย่างอาจจะประสบผลสำเร็จในสิ่งที่ดีหรือในสิ่งที่คุณต้องการนะครับแล้วก็มีโอกาสจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาแทนที่แล้วทำให้ตัวคุณประสบความสำเร็จมากขึ้นอิทธิพลของไพ่นะครับบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่ามีราชินีถือไม้เกิดขึ้นราชินีถือไม้แปลว่าการงานของคุณค่อนข้างดูโดดเด่นนะครับดูมีโอกาสที่จะมีการ ซับได้รับการ support ที่ดีนะครับ มีไพ่ The Empress เกิดขึ้นด้วย แปลว่าชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์อาจจะมีคน back อยู่ข้างหลัง หรือมีคนคอยสนับสนุนเบื้องหลังอะไรแบบนี้ประสบความสำเร็จดีด้วย แต่มันอาจจะมีความรู้สึกที่เรายัง ยังผ่านปัญหาผ่านอุปสรรคบางอย่างไม่ได้ เพราะเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเหนื่อยหนักนิดนึงกับภาระสิ่งต่างๆที่คุณอาจจะต้องแบกรับ มีไพ่คิงถือดาบเกิดขึ้น คิงถือดาบเนี่ยมันเป็นภาระมันเป็นความรู้สึกการแบกรับนะครับ ที่เราอาจจะต้องแบบเหมือนกับเราอาจจะมีการเติบโตการพัฒนาแหละนะ แต่ว่ามันก็เลยทำให้การเป็นการแบกรับภาระในเรื่องของการงานเนี่ยเข้ามาเพิ่มเติม มันเลยทำให้เราอาจจะดูเหนื่อยนิดนึงนะครับ ที่เราอาจจะต้องบริหารต้องจัดการหรือต้องดูแลสอดส่องในเรื่องของการทำงาน โดยเฉพาะในเรื่องของบุคคล เพราะว่าบุคคลเนี่ยอาจจะดูเหมือนกับค่อนข้างแบบดูแลยากที่สุดคือภาวะบุคคลถูกไหมครับ เพราะว่าบุคคลเนี่ยมันเป็นอะไรที่ต่างฝ่ายต่างมีความคิดของตัวเอง มันก็เลยทำให้แบบเรา control ยากนิดนึงอ่ะกับคนนะนะครับ โดยเฉพาะการทำงานร่วมกับบุคคลอื่น ที่เราอาจจะมีความรู้สึกเหนื่อยนิดนึงนะครับ หรืออาจจะต้องใช้ความอดทนมากหน่อยกับ ในเรื่องของการติดต่อการสื่อสารหรือการทำงานร่วมกับบุคคลอื่น มันเลยทำให้เราอาจจะดูเหมือนกับวิตกแล้วก็กังวลกับบางสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราจะต้องแบบรับมือกับคนแบบนั้นน่ะนะครับ หรือบางคนอาจจะค่อนข้างมีอีโก้ของตัวเองนะครับ แล้วเราก็มีอีโก้ของเราบ้างนะ มันเลยทำให้เรากับเขาเนี่ยปรับแล้วก็จูนกันยากนิดนึง มันเลยทำให้เรามีความวิตกกังวลว่าตกลงเรากับเขาเนี่ยนะครับ กับคนที่เราร่วมทำงานทำธุรกิจร่วมกันเนี่ยมันจะสามารถ ไปในทางเดียวกันได้ไหม คำตอบคือได้นะครับ คำตอบคือได้ มันก็มีไพ่ Two of Pentacles Two of Pentacles เนี่ยอยากจะบอกนิดนึงนะ ดูสัญลักษณ์ของ Two of Pentacles นิดนึง เป็นไพ่ที่ balance แล้วก็สมดุลนะครับ กับในเรื่องของหลายสิ่งหลายอย่างอ่ะที่อาจจะต้องแบบให้มันเท่ากัน ให้มันเท่าเทียม ถึงแม้มันอาจจะยังไม่เท่ากันไม่เท่าเทียม แต่ถ้าเราพยายามทำสมดุลให้ได้เนี่ย ยังไงซะมันก็ไปได้แหละ ขอให้คุณเปิดใจที่จะสมดุลนะครับ กับความรู้สึกกับทุกๆอย่างนะครับ มันก็จะไปได้แน่นอน อยู่ที่ว่าเราจะวางอีโก้วางตัวตนของเราได้มากหรือน้อยแค่ไหน คืออย่างนี้ครับ ชาวราศี สิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ย ดาวประจำตัวเนี่ย ทางโหราศาสตร์ไทยบอกว่าเป็นดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าศูนย์กลางของสุริยะจักรวาลถูกไหมครับ แล้วดาวพุธศุกร์โลกอังคารพฤหัสเสาร์ยูเรนัสเนปจูนพลูโตหมุนรอบดวงอาทิตย์หมดเลย นั่นแปลว่าคุณเป็นศูนย์กลาง แปลว่าเราอาจจะมีอีโก้เหมือนกัน เขาก็เลยมีอีโก้เหมือนกับเรานะครับ เขาก็เลยมีมีลักษณะของการที่ว่าแข็งกับแข็งชนกันน่ะ มันก็เลยทำให้แบบ ถ้าเราไม่ปรับกันคนละครึ่งทาง มันก็ไปต่อไม่ได้นะ ถูกไหมครับ ประมาณนั้นแต่ไพ่บอกว่ามันไม่ได้ดูเลวร้ายไม่ได้ดูยากลำบากขนาดนั้นถึงแม้เราอาจจะต้องแบกภาระถึงแม้เราอาจจะต้องเผชิญกับคนที่อาจจะดูเหมือนกับแข็งกับเราบ้างอะแต่ยังไงซะคุณก็ปรับได้สมดุลได้ balance ได้มันอาจจะยากนิดนึงนะแต่มันก็ผ่านไปได้แหละชาวสิงห์ลัคนาสิงห์มีในเรื่องของพลังงาน energy ที่ดีนะครับที่เราจะสามารถแบบเติบโตและพัฒนาได้ดีไงนะครับยังไงคุณก็มีโอกาสที่จะได้รับการยอมรับที่ดีจาก Empress ด้วยนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมสำหรับชาวราศีสิงห์แล้วก็ลัคนาสิงห์กันบ้างนะครับ ไพ่แถวล่างได้เป็นไพ่สิบดาบโอเคแปลว่ามันกำลังจะจบสิ้นแล้วนะ มีไพ่สี่ดาบนะครับแล้วก็เป็นไพ่อัศวินถือถ้วยแล้วก็เป็นคิงเหรียญไพ่ใบสุดท้ายนี่ไง Six of Swords นะครับอิทธิพลใต้สำรับนะอันนี้ระมัดระวังจะมีการปะทะกันในช่วงจังหวะหนึ่งนะต่างฝ่ายต่างไม่ยอมนะครับต่างฝ่ายต่างมานะทิฐิใส่กันต่างฝ่ายต่างมีอีโก้ใส่กันเนาะมันก็จะทำให้เรากับเขาอะมีความรู้สึกว่าแบบเธอไม่ลงให้ฉันฉันก็ไม่ลงให้เธอมันก็เลยมีการปะทะกันนั่นแหละคือ Five of Swords เกิดขึ้น มันอาจจะทำให้ตัวคุณกับเขาอะมีความเป็น negative ถูกไหมเพราะว่าทีมเวิร์กอะมันไปต่อกันไม่ได้ไงดังนั้นเนี่ยบอกไว้เลยนะครับว่าชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ถ้าคุณไม่ยอมให้เขาก้าวหนึ่งเขาก็จะไม่ยอมให้คุณก้าวหนึ่งเหมือนกันดังนั้นเนี่ยต่างฝ่ายต่างมีอีโก้ใส่กันนะครับบอกเลยว่ามันมีอยู่สองวิธีถ้าเราอยากจะจบปัญหาตรงนี้หรืออยากเคลียร์ปัญหาตรงนี้เราก็ต้องยอมเขาบ้างนะครับไม่ได้ยอมการยอมการถอยไม่ได้ว่าแพ้ นะครับมันไม่ได้วัดกันแค่ว่าเฮ้ยเธอถอยก่อนเพราะว่าเธอแพ้นะมันไม่ใช่ไงถูกไหมมันแพ้ในลักษณะของการที่ว่าแพ้ทั้งสองฝ่ายนั่นแหละถ้าเรายังจะดื้อดึงดันต่อไปถูกไหมครับองค์กรการทำงานแล้วก็ในเรื่องของเอ่อศักยภาพทุกสิ่งทุกอย่างองค์กรเดียวกันเนี่ยมันล่มสลายแน่นอนถ้าปัญหามันเกิดจากเอ่อปัญหาภายในด้วยกันยังไงมันก็ล่มอ่ะถูกไหมครับเพราะมันไม่สามัคคีกันไงทุกอย่างมันก็ต้องแตกหักกันไปต่างฝ่ายต่างกระจัดกระจายต่างฝ่ายต่างทำงานนะครับต่างฝ่ายต่างเอาผลประโยชน์ของตัวเองทุกอย่างจบนะครับ คำว่าจบในที่นี้คือพังเนี่ยมีไพ่สิบดาบมาพังทลายไปหมดนะครับหรือถ้าคุณอยากจะจบแบบสวยๆนะครับคุณก็ต้องพยายามถอยห่างออกไปสักนิดนึงนะแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะไรที่มันเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคนะครับหรือถ้าเกิดเขามีมานะทิฐิมากกว่าเราอีกนะเราคิดว่าเรามีอีโก้แล้วนะเขามีอีโก้มากกว่าเรานะไม่เป็นไรครับปล่อยให้เขาไปมีอีโก้ของเขาเขาไม่ได้มีโจทย์เราคนเดียวหรอกถ้าเกิดเขาจะมีอีโก้ขนาดนั้นเบอร์นั้นน่ะยังไงยังไงก็ต้องมีใครโค่นเขาลงไปแน่นอนมีใครโค่นล้มลงไปแน่นอนนะครับสำหรับเขาเนาะอย่างที่บอกไปดังนั้นอย่าบอกเลยว่าถ้าเราจะจบปัญหานี้ลงไปเราก็ต้องพยายามคลี่คลายสถานการณ์อย่าเอา อะไรนะครับ ไม่เอาพิมเสนไปแลกกับเกลือเนาะประมาณนี้มันอาจจะทำให้เราอะมีภาวะความรู้สึกที่อาจจะดูยากลำบากกว่า แต่ถ้าเกิดเรากำลังมีปัญหามีความรู้สึกที่ทุกข์ใจนะครับวิตกกังวล เราก็อาจจะต้องถอยออกมาบ้างพักบ้างนะค่อยๆเยียวยาตัวเองไปเนาะไพ่บอกว่าเราอาจจะมีโอกาสของการพักนิดนึงหรือบางคนอาจจะมีการหยุดงานลางานนะครับอาจจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพเพราะว่าอะไรไม่แปลกหรอกมันมีไพ่ The Moon นะครับแล้วก็มีไพ่ Ten of Swords ระมัดระวังเราจะมีความเครียดนะครับแล้วก็ความวิตกความกังวลมันอาจจะทำให้เราเกิดภาวะของความรู้สึกที่ไมเกรนนะครับหรือมีความดันขึ้นมาได้แล้วก็ระมัดระวังนะครับในเรื่องของการมีปัญหานะครับในหลายๆสิ่งที่เราอาจจะต้องดูแลรักษาตัวเองอาจจะมีการ พักฟื้นนะครับเข้าโรงพยาบาลเกิดขึ้นได้เพราะว่ามี The Moon กับไพ่ Ten of Swords ก็คือความเครียดจะปะทุขึ้นมาทำให้ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์อาจจะมีการเจ็บป่วยนะและอาจจะมีการพักรักษาการเยียวยาตัวเองนิดนึงเนาะแล้วก็ทุกอย่างอาจจะผ่านพ้นไปโดยที่เราอาจจะไม่ต้องทำอะไรมากมายแค่เราถอยออกมาจากปัญหาแล้วก็ความทุกข์ตรงนั้นสักพักหนึ่งบางทีมันอาจจะการมันอาจจะมีการฟื้นฟูหรือมีในลักษณะของการแบบผ่านพ้นปัญหาโดยที่เราอาจจะไม่ต้องทำอะไรมากเลยแค่ยอมถอยนิดนึงแล้วทุกอย่างอาจจะดีขึ้นในสำหรับตัวคุณเองนะครับสำหรับชาวสิงห์เนาะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับอย่างที่บอกว่าการงานของคุณเนี่ยยังมีโอกาสเติบโตยังมีโอกาสพัฒนาที่ดีเนาะอะไรที่มันเป็นประเด็นเป็นปัญหาค่อยๆเคลียร์ค่อยๆคิดกันไปถ้าเรายอมแล้วนะครับแล้วเราห่างแล้วนะแล้วเราก็ไม่ไปวุ่นวายอะไรกับเขาแล้ว แต่เขายังวุ่นวายเขายังไม่จบไม่สิ้นกับเราเนาะมันก็ไม่เป็นไรเราก็แค่อย่าไปดิ้นตามเขาเราก็แค่ปล่อยสถานการณ์ทุกอย่างไปเพราะไพ่บอกว่าถ้าคุณปล่อยไปเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันจะคลี่คลายไปเองเลยคุณไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องต่อปากต่อเถียงต่อร้องหรือไม่ต้องแบบเอาอีโก้มาชนกับเขาเลยปล่อยปล่อยไปเลยนะครับแล้วทุกอย่างจะคลี่คลายไปเองเพราะไพ่ใบนี้บอกว่ามันจะคลี่คลายไปโดยที่เราอาจจะไม่ต้องทำอะไรเลยแค่เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแล้วทุกอย่างอาจจะคลี่คลายไปแนวโน้มทิศทางที่ดีอะไรที่คุณวิตกกังวลอะไรที่คุณกุ้มใจมันก็จะผ่านพ้นไปนะครับแล้วก็เยียวยาไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นอาจจะมีข่าวดีเข้ามาก็คือไพ่อัศวินถือถ้วยข่าวดีนะครับเข้ามาทำให้เรามีความใจชื้นมากขึ้นมีความรู้สึกว่าแบบอืมอย่างน้อยเราก็มีข่าวดีอย่างน้อยเราก็มีความประทับใจอย่างน้อยเราก็มีกัลยาณมิตรคนอื่นๆที่ยังช่วยเหลือ support กับตัวเราหรือยังมีคนอื่นที่ยังยอมรับเรานะครับกับการทำงานของเราหรือศักยภาพของเราทำให้เราสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านทุกสิ่งทุกอย่างและประสบความสำเร็จได้แบบนี้เป็นต้นเนาะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของสภาวะการเงินกันบ้าง อิทธิพลการเงินของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ได้ advance สุดๆ คิงถือเหรียญ แปลว่าชาวราศีสิงห์มีโอกาสที่จะมีการเงินที่อู้ฟู่มากๆเลย การคิดการทำการบริหารการจัดการประสบความสำเร็จมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนนะครับ มีโอกาสจะได้เงินหลักทรัพย์ก้อนใหญ่ หรือการลงทุนก็มีโอกาสจะได้กำไรแบบเป็นกอบเป็นกำมากขึ้น แต่นะครับ เราอาจจะต้องพยายามสมดุล balance ในเรื่องของรายรับรายจ่ายสักนิดนึง บางทีรายรับรายจ่ายของคุณอาจจะมีเข้ามาบ้าง โดยเฉพาะบางคนอาจจะหมดไปกับค่าดูแลรักษาตัวเองเนาะ เพราะมันอาจจะมีการเจ็บป่วย มีปัญหาที่ต้องพักฟื้นนะ แล้วก็มีบางคนอาจจะมีโรคออฟฟิศซินโดรมด้วยนะครับ สำหรับใครที่ทำงานนานๆ นั่งนานๆนะครับ อาจจะมีความปวดล้าเหนื่อย แล้วก็ปวดเอ็นกระดูกซี่โครงต่างๆ อะไรแบบนี้ต้องดูแลสอดส่องหรือไมเกรนนะครับ อะไรประมาณนี้อาจจะต้องสมดุล balance ในเรื่องของตัวเองนะครับ ในเรื่องของสุขภาพตรงนี้นิดนึงนะครับ อาจจะหมดเงินไปกับการดูแลรักษาตัวเอง แต่การเงินยังปังๆมากๆเลยนะครับ คิงถือเหรียญเนาะ ก็ไม่อยากพูดอะไรมากหรอก ก็รู้กันอยู่แล้วว่าคิงถือเหรียญเนี่ยยังไงก็ได้จับเงินก้อนเงินเงินเยอะนะ จะบอกเลยว่าเป็น สิบ ล้านร้อยล้านพันล้านก็ได้แล้วแต่บุคคลเลย หรือบางคนอาจจะเป็นการค้าการขายในเรื่องของทรัพย์สิน อสังหาริมทรัพย์นะครับ ในเรื่องของเอ่อการที่ได้เงินนะครับ เป็นเงินก้อนใหญ่แบบนี้ก็ได้ หรือการกู้สินทรัพย์มาซื้อบ้านผ่อนบ้านผ่อนรถอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ สำหรับชาวสิงห์ถือว่าการเงินค่อนข้างโดดเด่นมากๆเลย แต่ระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับ ทำ money management หรือว่าการทำรายรับรายจ่ายก็ยังจะช่วยให้คุณนั้นสามารถที่จะ ประคับประคองเรื่องการเงินได้นะครับ แต่ไม่ต้องห่วงเนาะ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับ ขอบคุณครับ